เรามาติดตามการประชุม G20 ที่จะเกิดขึ้นในเกาะบาหลีของอินโดนีเซียในสัปดาห์หน้า ซึ่งก็ยังคงเป็นที่จับตามองกันอยู่ว่าวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซียจะมาร่วมการประชุมด้วยหรือเปล่า แต่ว่าประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนะครับออกมาบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าปูตินอาจจะไม่มาร่วมการประชุมแล้ว หลังจากที่มีแรงกดดันอย่างหนักจากประเทศสมาชิกอื่นๆ ที่บอกว่าไม่ต้องการให้รัสเซียเข้าร่วม เพราะว่าเป็นผู้ก่อสงครามในยูเครนครับ ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซียก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจากการที่เขาได้สนทนาทางโทรศัพท์กับวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ทำให้เขาพอจะรู้สึกได้ว่าปูตินอาจจะไม่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม G20 ที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียในระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 พฤศจิกายนนี้ ที่คาดว่าจะมีการถกเถียงเรื่องสงครามในยูเครนเป็นประเด็นหลักของการประชุม อินโดนีเซียที่เป็นเจ้าภาพการประชุม G20 ก็ต้องเจอกับแรงกดดันอย่างมากจากชาติตะวันตกและก็ยูเครน ไม่ให้เชิญประธานาธิบดีปูตินเข้าร่วมการประชุม และต้องการที่จะขับไล่รัสเซียออกจากกลุ่ม G20 แต่อินโดนีเซียก็บอกนะครับว่าเขาไม่มีอำนาจดำเนินการโดยที่ไม่มีฉันทามติจากสมาชิกทุกชาติ ส่วนวิโดโดก็ย้ำว่าเขายังยินดีต้อนรับรัสเซียเข้าร่วมการประชุม โดยบอกว่าการประชุม G20 ไม่ใช่เวทีทางการเมือง แต่ว่าเป็นเวทีการประชุมที่มุ่งเน้นเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยข้อมูลล่าสุดจากฝั่งของปูตินนะครับมีการออกมาบอกว่าเขาอาจจะเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ถ้าหากว่ามีความเป็นไปได้ ซึ่งก็อาจจะเป็นการเข้าร่วมการประชุมผ่านระบบทางไกล หรือว่าจะเดินทางมาที่บาหลีด้วยตัวเอง ตรงนี้ต้องติดตามดูกันต่อ ส่วนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนนะครับที่ได้รับการเชิญให้เข้าร่วมการประชุมด้วยเหมือนกัน ตรงนี้วิโดโดออกมาบอกนะครับว่าเซเลนสกี้บอกอย่างชัดเจนเลยว่าถ้าปูตินมาร่วมการประชุมเขาก็จะไม่มา
ค่ะ
ถ้ามีปูตินต้องไม่มีเซเลนสกี้ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องติดตามดูว่าสุดท้ายแล้วปูตินจะมาร่วมการประชุมด้วยหรือเปล่า ขณะที่ทางการอินโดนีเซียนะครับก็เตรียมความพร้อมเรื่องการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยกองทัพอินโดนีเซียก็ได้เตรียมทหารไว้ 18,030 นาย ส่วนตำรวจก็เตรียมเจ้าหน้าที่ไว้ 262 นาย เพื่อดูแลความปลอดภัยของผู้นำแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างชาติที่จะเดินทางมาร่วมการประชุมในสัปดาห์หน้า โดยมีการคาดนะครับว่าผู้นำชาติมหาอำนาจอย่างสีจิ้นผิง แล้วก็โจไบเดนจะมาร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วย แล้วก็จะมีผู้นำอีก 20 ชาติที่เป็นสมาชิกของ G20 และผู้นำประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ รวมกันทั้งหมด 39 ประเทศมาร่วมการประชุม G20 ที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียครับ